Basic อ่ะ
เออ
เพราะว่าเวลาที่มาประกวดเขาก็ต้องถามอยู่แล้วว่า แล้วทำไมเลือกเวทีนี้แล้วประกวดแล้วจุดเด่นของคุณคืออะไร
เออ
คณะกรรมการจะเลือกคุณเพราะอะไรแต่ก็ยอมรับว่ามีแบบด้วยการที่เรา
เออ
train ด้วยค่ะ train Q&A อยู่แล้วอะเราก็จะมีการหลุดออกไปเหมือนเป็นเทรนเนอร์มันจะมีคำถามหนึ่งที่หนูแบบว่าเว้ยขอโทษเนาะคือมันแบบหยุดปากไม่ทันอะคือตอนนั้นก็คือถามไปว่าstar
อืม
quality ในตัวคุณคืออะไร แล้วน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าวาดภาพค่ะ แล้วหนูอะดันถามไปว่าแบบเราวาดภาพมันเกี่ยวอะไรกับ star
อืม เออเออ
แล้วมันแบบ แบบมันหยุดไม่ทันจริงๆ แต่ว่าน้องก็มีไหวพริบที่ดีที่แบบตอบมาว่าเออจะวาดบอสค่ะหนูก็โอเค แล้วก็แบบ คือไหวพริบดีมากแบบ
เออ
ดีใจกับน้อง
อย่างนี้รอบ final ต้องโหดกว่าเดิมไหมคะเพราะว่าเราจะต้องคัดเลือกหนึ่งคนไปสู้กับอีก77คน
คือต้องบอกว่าการที่เราจะเลือกหรือว่าอันนี้คือจากความเข้าใจหนูนะคะ ก็คือการที่ PS จะเลือกคนหนึ่งเป็นตัวแทนค่ะ เขาจะต้องดูการเก็บตัวทุกอย่างว่าเขาทำการบ้านหรือเปล่า เขาตรงตามโจทย์ไหม มีวินัย
ค่ะ
โซเชียลมีเดียเป็นไง คือมันจะต้องแบบองค์รวมด้วยค่ะ ไม่ใช่แบบอยู่บนเวทีแล้วคนที่ตอบดีที่สุด
อืม
ถึงจะได้อะไรแบบเนี้ยแต่ถามว่าคำถามจะยากกว่าเดิมไหม
อืมอืม
มันก็ต้องมีความแบบถามคำถามที่ตรงบริบทด้วย แล้วก็แบบวัดทัศนคติกับไหวพริบของน้องด้วยค่ะ
อืม
คำถามที่ยากคือคำถามที่ตอบไม่ได้
กดดันไหมว่าคนจะบอกว่าถ้าเป็นฟ้าใสมาตรฐานมันต้องสูงแล้วนางงามของเราจะต้องแบบดี
จริงๆไม่กดดันอะแอนถ้าเกิดฟังแบบนี้คือน้องๆนางงามอาจจะกดดันมากกว่า แต่ว่าสำหรับฟ้าใสก็แค่มองว่า ทุกคนอ่ะเขาจะมีดีในแบบของเขา คือจริงๆอ่ะทุกคนเขาจะมีแบบอ่ะคนนี้เด่นในเรื่องของ performance คนนี้แบบคือแต่ละคนจะมีดีของเขา
อืม
แต่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อไป เพิ่มเติมแล้วก็ช่วยพัฒนาในจุดด้อยของเขามากกว่าค่ะ
การันตีหน่อยพรุ่งนี้แซบแล้วก็สนุกแล้วก็ปังแน่นอน
แน่นอนแน่นอนนะคะ ต้องรอดูวันพรุ่งนี้นะคะ มีเซอร์ไพรส์แล้วก็เชื่อว่าหลายคนในวันนี้ที่ปล่อยของมาก็อาจจะแบบเซอร์ไพรส์หลายคนวันพรุ่งนี้เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่จะเจอเซอร์ไพรส์แบบฟ้าใสเดินขึ้นมาอะไรอย่างงี้ไหมคะจะโชว์ step อะไรด้วยไหมคะ
ก็ไม่รู้สิคะต้องรอดูวันพรุ่งนี้
<laughs> หลายคนคิดถึง performance อะไรอย่างเงี้ยเออเออ
อ๋อใช่จริงๆ พอเห็นน้องๆเก็บตัวก็มีแบบคิดถึงแบบ moment นั้นเหมือนกันค่ะ
อืม ก็รอติดตามเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
จริงๆหลายคนคาดหวังว่าพอฟ้าใสมาเป็นอย่างนี้แล้วคนรู้สึกว่ามันจะต้องยิ่งใหญ่มันต้องมันกดดันตัวเองมากแค่ไหน
โอ้คือจริงๆอ่ะหลายคนอ่ะเขาคิดว่าหนูเป็น PD ปทุมธานีแต่จริงๆอ่ะคนที่เป็น PD คือผู้จัดการ ซึ่งจะเห็นเลยว่า PS เขาเป็น organize อยู่แล้ว ในเรื่องของ production คือหนูแบบว้าวมาก ถามว่ากดดันว่าคนอื่นเขาคาดหวังกับตัวนางงามคือหนูแค่มองว่ามันไม่ได้เป็นการกดดันหนูเท่าไหร่ค่ะ
คาดหวัง
มันเป็นการกดดันน้องๆที่ได้มงมากกว่าว่าเฮ้ยถึงขั้นแบบฟ้าใสถึงขั้น PS train เลยนะ น้องต้องแบบยังไงก็ต้องเข้า10เข้า5หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยคือมันขึ้นอยู่กับน้องแล้วอะว่าน้องจะสามารถพัฒนาตัวเองภายในเวลา1เดือนยังไงบ้างค่ะ
ก่อนกระบวนการที่จะได้น้องมาเราต้องมีกระบวนการการเลือกน้องยังไงบ้างเพื่อที่ให้น้องไปเข้า1 ใน 10ของมิสแกรนด์
อ๋อ ก็คือ PS เขาก็จะมี list อยู่แล้วว่าแบบเออต้องเล่นโซเชียลมีเดียได้ต้องแต่งหน้าทำผมเป็น จะต้องแบบคือเขามี list อยู่แล้วค่ะว่าน้องตอบโจทย์ไหมจะมีการบ้านทุกวัน แล้วมันก็จะคัดจากแบบวินัยแล้วก็ทุกอย่างที่ให้ไปค่ะ บวกกับแน่นอนก็คือ stage performance ด้วย ดังนั้นเราก็ต้องมองหาคนที่ตอบโจทย์ของ Miss Grand มากที่สุดว่าใครจะตอบโจทย์การเป็น star การขายของนางงามพร้อมใช้ค่ะ
และนางงามสเปคของฟ้าใสเป็นยังไงถ้าจะต้องเลือกพรุ่งนี้
สำหรับ Miss Grand เหรอคะ
ใช่
สเปคของฟ้าใสเหรอ คือ หนูต้องการคนที่ไม่ใช่น้ำเต็มแก้วค่ะ เพราะว่าบางคนเขามาแบบเป๊ะมาก แต่ว่าเวลาที่หนูแนะนำอะไรไปอ่ะเขาไม่ได้มีการพัฒนาอะไรเลย หนูก็ต้องการคนที่แบบว่าเราเห็นพัฒนาการของน้อง เห็นความกระตือรือร้นความกระหายมงของน้อง แล้วนี่คือแบบ passion ของน้องจริงๆ และน้องรักความเป็นแกรนด์แล้วก็แบบเวลาที่ตอบคือ อุ๊ยแต่ละพอยิ่ง list ไปทำไมรู้สึกว่าแบบมันยิ่งเยอะ
เราเป็น MD แล้วเป็น PD แล้วนะเราเป็น PD แล้วนะพี่ก็งงว่าเอ๊ะแบบอะไร
แต่ก็มองหาคนที่ตอบโจทย์มากที่สุดค่ะเอาแบบนี้ดีกว่า
ใบหน่อยละกันเจอหรือยังคะหนึ่งในผู้เข้าประกวด
อืม
ก็ม
เล็งแล้วเหรอี
เล็งแล้ว จริง ๆ ปีนี้พี่เอสบอกยังคะว่าจะ top เท่าไหร่
ยัง
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวหนูเก็บเป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่า
อืมแล้วจริงๆเราต้องมีการถ่ายทอดทายาทยังไงบ้างทายาทที่จะมาเป็นทายาทฟ้าใสที่เราจะเลือก
คือณตอนนี้หนูพยายามแบบคล้ายๆลองทดสอบน้องเหมือนกันว่าถ้าเกิดสมมติหนูแนะนำแบบนี้ไป เราจะเห็นน้องกลับไปพัฒนาการไหม เราก็จะดูแบบวันต่อวันเหมือนกันค่ะ แล้วก็สังเกตว่าหลายคนหลายคนก็คือแบบว่าเฮ้ยพี่ฟ้าใสบอกแบบนี้อ่ะหนูก็จะทำตาม ไม่ว่าจะเป็นการเดินการแต่งหน้าทำผมคือทุกอย่างแบบชอบ นั่นมันก็เลยกลายเป็นว่าหนักใจหนูเลยอะว่าแบบเฮ้ยพี่เอสหนูชอบคนนี้คนนี้ก็ชอบคือมันชอบในการแตกต่างกันอะซึ่งบางคนเขาก็มันไม่มีใคร perfect อยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องมองหาคนที่ เราต้องมองหาคนที่มี character แล้วก็มีความสามารถของความเป็น star เพราะว่าปีนี้ก็คือธีมการเป็น star ค่ะ
จ้ะ
อืม แล้วจริตแกในความคิดเรามันต้องเป็นแบบไหน
มาที่เรื่อง
จริตแกรนเหรอ คือจริงๆมันก็ต้องมีความเอิกอากในวิธีการพูดอะ
เออในสาธิตที่น้องอาจจะได้ดูตอนนี้แล้วน้องจะพรุ่งนี้ต้องทำ
เอิกอาก คือ เอิกไม่ใช่ แต่ว่าเอิกอากในแบบที่เป็นฉบับของตัวเอง ไม่ใช่เอิกอากแบบ over อะค่ะแต่ว่า
ไม่ใช่ acting
ใช่ไม่ใช่ acting แล้วก็ที่สำคัญเวลาที่พูดคืออยากจะให้พูดแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันต้องมีประโยคที่เป็น viral อันนี้คือแกรนค่ะ
อืม
ใช่
อ่ะ
ฟ้าใส
ก่อนหน้านี้
ย้อนก็มาก่อนหน้านี้เราก็เป็นไวรัลเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องคลิปที่เราได้แบบว่ามีการออกมาแบบว่า
วิเคราะห์
recap วิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> นิดนึงนิดนึง
วิเคราะห์บ้านเก่าวิเคราะห์
ไล่ทีละดราม่า
เออไล่ทีละดราม่า
เออไล่ทีละดราม่า
วิเคราะห์รุ่นน้องบ้านเก่า
ได้ ไม่คือหนูต้องเล่าให้ฟังว่าเบื้องต้นอ่ะหนูไม่ได้ตั้งใจแบบจะออกมา
เออ
live เพื่อแบบวิเคราะห์หรืออะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
คือหนูแบบ live ข้ามเวลา เพราะตอนนั้น train คนที่จะไปประกวด Universal Woman ด้วย ก็เลยแบบอ่ะโอเคพูดคุยจริงๆทั้งหมดอ่ะหนู live 3ชั่วโมงนะคะ
อืม
แล้วก็พอ live ไปเรื่อยๆ คนก็ถามว่าเออฟ้าใสเขียน bio เองไหม อ่ะหนูก็ตอบว่าเขียนเองเขาก็เลยบอกว่าแล้ว bio สำคัญไหมแล้วหลังจากนั้นก็มาเอาวิเคราะห์ bio ของแอนนาหน่อยแล้วหลังจากนั้นก็มาเออแล้วถ้าเกิดสมมติรองคนอื่นๆเขาจะกลับมาประกวดคิดว่าใครจะสามารถมงได้
อืม อืม
แล้วคือมันก็แบบไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบมันก็เป็นคลิปไวรัลที่เขาตัดไปอะค่ะว่าแบบเออแล้วไหนวิเคราะห์หน่อยซิว่าทำไมคนนี้พลาดถ้ากลับมาแล้วเขาต้องพัฒนาในด้านไหนอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม แต่คือตรงนี้ก็คือตรงในสิ่งที่ฟ้าใสวิเคราะห์ตัวน้องแอนนาไปในเรื่องเกี่ยวกับไบโอเงี้ยว่าเหมือนน้องน่าจะเหมือนเรียงคำพูดแบบผิดออกมาแบบว่ามันดูเหมือนแบบว่าเออใช้คำ
อืม อาจจะใช้คำ
ใช่
ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
คือ หนูแค่มองว่าทุกคนนะคะมี story เป็นของตัวเอง มี story ที่แบบน่าสนใจ แต่ว่าเขาจะเลือก story อะไรมาแบบเสนอกอง แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำยังไงให้ story ของเขาอะ empower ก็คือมันต้องตรงบริบทอะค่ะ empower คนที่ฟังอยู่ยังไง เพราะว่าแต่ละคนเขาก็ต้องมีอุปสรรคเขาต้องเจอกับปัญหา คือไม่มีใครที่ perfect แต่เวลาที่เธอเจอแล้วแล้วเธอสามารถข้ามเขาเรียกว่า overcome หรือว่าก้าวข้ามผ่านมันมาได้อะคุณจะทำยังไงเพื่อ share story ของคุณและสามารถ inspire คนอื่นได้
อืม
เออแล้วหนูก็มองว่าน้องอาจจะขาดในด้านนี้ไปค่ะเวลาที่เล่าเรื่อง
มันก็จะมีคนที่ทั้งเห็นด้วยว่าฟ้าใสควรพูดฟ้าใสไม่ควรพูดอะไรเงี้ยเออเราจะบอก
อืม
อ๋อ
คนไม่เห็นด้วยยังไงบ้าง
อืม
ก็ เข้าใจค่ะว่าบางคนเขาอยากจะให้แบบให้กำลังใจ
อืม
ซึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่าหนูอะถ้าสังเกตช่วงระหว่างตอนประกวดหนูให้กำลังใจน้องเสมอหนูไม่เคยพูดติไม่เคยอะไรเลยแต่ว่าเวลาที่แบบเวลาผ่านไปแล้วมันก็จะมีคำถามแบบเอ๊ะทำไมถึงไม่ได้ซึ่งหนูเข้าใจในฐานะนางงามว่าเราก็อยากจะรู้ว่าเออที่เราพลาดอะเราพลาดเพราะอะไรหนูก็เลยลองดูว่าจริงๆอะหนูเห็นถึงความพยายามของน้องเห็นถึงความแบบว่าแบบ คือเห็นอ่ะน้องทำทุกวันอย่างเต็มที่มาก ก็เลยต้องแบบกลับไปดูว่า เอ๊ะ หรือว่ามันพลาดเพราะห้องดำหรือว่าพลาดเพราะอะไร ก็เลยไปดูในแบบ bio ซึ่ง bio ค่ะก็เป็น first impression เวลาที่ส่งเข้ากองเหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิดสมมติ bio น่าสนใจตอนที่อยู่ในห้องดำเขาก็จะแบบ อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหม ขยายเพิ่มเติม แต่ถ้าเกิดสมมติ bio ไม่มีอะไรก็ เขาก็ไม่รู้ คณะกรรมการก็ไม่รู้ว่าจะถามอะไรค่ะ
อืมแต่มันดูค่อนข้างโต้แย้งกับทางที่แบบว่าทางที่ฟ้าใสวิเคราะห์และหลังจากนั้นทางแม่ปุ้ยเองก็ได้ออกมาพูดว่าคือทางทีมเราเนี่ยได้มีการเขาเรียกว่ามีใช้นักวิชาการมีอะไรมาการเออมีทีมในการทำไบโอ
อืม คือเขามีทีมที่จะทำไบโอแปลให้
คือหนูไม่ได้ว่าทีมหรือวิชาการอ่ะหนูแค่มองว่าคนที่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้มากที่สุดคือคนที่อยู่ในประสบการณ์และเคยไปอยู่ณตอนนั้นค่ะ
อืมอืม
คือหนูแค่มองว่าคนพวกนี้คือนางงามรุ่นก่อนๆนะคะรุ่นพี่อ่ะเขาก็จะรู้ว่า ทำยังไงถึงจะเข้ารอบทำยังไงถึงจะทำให้แบบตรงโจทย์ค่ะซึ่งเขาอาจจะไม่ได้มีคือเขาอาจจะเป็นวิชาการแบบ expert ในด้านของเขาแต่เขาไม่ได้เป็น
อืม
expert ในด้านของคำว่านางงาม
อืม
อืม
หนูอาจจะมองในด้านนี้มากกว่า
เพราะเห็นว่าใส่บอกว่าใช้คำผิดใช้ภาษาอังกฤษ
ใช้คำผิด
ใช่
ผิด
อ๋อ
ก็ แต่จริงๆอะถ้าไม่มองในเรื่องของวิชาการอะคือประโยคสำหรับหนูอะหนูก็เป็นศาสนาพุทธ
อ่าอ่า
คือคำว่าอาหารเหลือจากพระเป็นขยะอะ
อ่าใช่มันจะเป็น
อันนี้หนู
อืมอืม
ตรงนี้
ก็มองว่า
อืม
มันผิดตั้งแต่ความคิดนี้แล้วไหมคะมันก็เลยแบบว่าไม่รู้จะพูดยังไงต่อคือหนูอ่านครั้งแรกหนูยังสะดุดเลยหนูยังตกใจว่าแบบเฮ้ยเขียนมาแบบนี้ได้ยังไง
อ่า
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงเลยอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่อ่านแล้วมันจะมีคำว่าเอ๊ะ แบบมันไม่ใช่นะแล้วพอมันไม่ real เราก็แบบรู้สึกแบบ ไม่น่าเลยเสียดายแต่ว่าตอนนั้นเราก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรค่ะเราก็แบบว่าเออแบบสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ถามฟ้าใสอย่างนี้ว่าทุกๆปีอย่างฟ้าใสก็จะถูกจับไปโยงกับแม่ปุ้ยบ้างกองประกวดบ้างทุกปีอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ
ค่ะ
คู่อะไรสักอย่างหนึ่งลูกเออรู้สึก
ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือแบบ คู่สร้างคู่สมไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
คู่สร้างคู่
<laughs> น้องเราไม่เข้าใจ
ไม่
สม
อะ
หลายคนมองว่าเราก็คือพอมีทีไรก็จะมีดราม่าคู่กัน
เออจะต้องเข้ามาตลอด
อ๋อ
ตรงนี้ฟ้าใสมองว่า
ยังไงดี
คือไงวะ คือเรากับแม่ปุ้ยมีอะไรกันหรือเปล่าพี่ถามแบบชาวบ้านเลย
อ่าก็ในอดีตค่ะก็อาจจะมีแต่ว่าสำหรับฟ้าใสก็ช่วงปีที่ผ่านมาเราก็ได้มีโอกาสร่วมงานกัน
อืม
อ่า
แล้วสำหรับหนูหนูสามารถร่วมงานได้หนูโอเคหนูไม่มีอะไรแล้ว
ค่ะ
อืม
สำหรับหนูคือเรื่องที่ผ่านไปก็แบบจบแล้วอโหสิแล้ว
อืม
อืม
ก้าวข้ามผ่านมาแล้ว move on แล้ว
อ่า
ถ้าเกิดเราจะทำงานกันในอนาคตก็ยินดีค่ะ
อ่า แสดงว่าสิ่งที่เราพูดออกไปก็คือเราแสดง ทางวิจารณ์โดยบริสุทธิ์ใจไม่ได้มีพาดพิงไม่ได้
ไม่ไม่เลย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 ค่ะ
มีอคติ เออ
มีน้อยใจบ้างไหมฟ้าใสแบบ ไม่ได้มีโอกาสกลับไปช่วยแบบไปร่วมงานกับกองเลยอะไรเงี้ยในฐานะที่เราก็เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งประสบความสำเร็จสูงด้วย
หนูอาจจะไม่ได้ร่วมในทางตรงตอนที่อยู่ในกอง แต่ว่ามีน้องๆที่ประกวด MUT ก็มา train กับหนูเหมือนกันดังนั้นก็เป็นการแบบ
ก็คือ ผ่านจากฝีมือเรา
มันก็มีการเขาเรียกว่าช่วยทางอ้อมค่ะ
อืม
อืม
ถ้ามีโอกาสก็อยาก
อืม
ใช่ยินดียินดีค่ะ
อืม
อ่ะไม่ถึงหนึ่งดราม่าที่ไปออกรายการพี่หนุ่มแหม่มมาแล้วก็ได้มีการพูดถึงเรื่องชุดราตรี ยังไงเอ่ย
ที่บอกว่าเป็นที่บอกว่าช็อต feel ตอนก่อนจะบินหนึ่งคืนแล้วเราก็ร้องไห้ตรงนั้นมันเรื่องจริงหรือมันยังเพราะว่าหลายคน
OMG ใช่
อืม
มองว่าทำไมเราไม่พูดตั้งแต่วันที่เรากลับมา จากที่เราประกวดเสร็จแล้ว
อืม
คือหนูพูดไปตั้งแต่ก่อนบินแล้วไงคะ
อ่าอ่า
อืมอืม
หนูพูดไปตั้งแต่ก่อนบินแล้วช่วงกลับมาก็หนูก็พูดเหมือนกันใน live แต่หนูก็เลยไม่ได้คิดว่าคือเรื่องนี้เคยพูดมาก่อนแล้วหนูก็เลยไม่คิดจริงๆว่ามันจะกลับมาเป็นประเด็นอีกรอบแต่ถามว่าร้องไห้จริงไหมร้องไห้จริงตอนนั้นพี่ลูกเกดก็อยู่คนในทีมงานเขาก็อยู่ถ่ายคลิปก็ยังแบบมีหลุดเลยว่าแบบหนูร้องไห้อยู่
อืม อืม อืม
ถามว่าร้องไห้จริงไหมร้องไห้จริงเพราะตอนนั้นคือเหมือนแบบ เราคาดหวังว่าเราอยากจะสวยที่สุดในวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราแต่พอเราเห็นชุดของเราแล้วอะ
อืม
อืม
แล้วมันแบบ
ไม่
คือมันแบบมันพูดอะไรไม่ออกค่ะมันอึ้งมันถึงขั้นแบบว่า ทำไมอ่ะทำไมมันไม่เหมือนแบบที่เราขอไปทำไมสิ่งที่เรา request ไปสิ่งที่เขาบอกว่าเออแบบคุยได้นะน้องมั่นใจแบบไหนพี่แบบทำให้ได้กลายเป็นว่าสิ่งที่แบบขอไปทุกอย่างคือไม่ได้สักอย่างค่ะมันก็เลยแบบเหมือนแบบ เออพูดจริงๆมันจนถึงทุกวันนี้ยังรู้สึกแบบพูดไม่ออกว่าตอนนั้นด้วยคันพูดไม่ออกแล้วเครียดมากๆว่าเราอยากได้มากๆเราก็คาดหวังเหมือนกันนะเวลาที่เราไปประกวดใช่ไหมคะมันก็เลยแบบทำอะไรไม่ออกแล้วร้องไห้ออกมาเลยแล้วตอนนั้นหนูยังจำได้เลยว่าหนูแบบว่า หนูไม่มั่นใจเลยตรงนี้ปักเยอะเกินไปตรงนั้นก็ใช่แบบคือมันไม่แล้วอันนี้ก็สูงไปอันนี้ก็ยาวคือแบบทุกอย่างอะแบบร้องออกมาเลยแล้วตอนนั้นเขาก็แบบคือหนูเห็นด้วยว่าภาพบรรยากาศอะค่ะตอนนั้นอะคือเขานิ่งเขาเงียบแล้วเขาแบบคือเห็นเลยว่าเครียดว่าแบบหนูอะไม่ชอบแล้วหนูก็ร้องไห้ออกมาแล้วตอนนั้นอะพอหนูร้องไห้ออกมาแล้วหนูก็ดึงสติกลับมาว่า คือยังไงอ่ะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วหนึ่งชุดยังไม่เสร็จด้วยนะตอนนั้นก็คือเครียดด้วยชุดยังไม่เสร็จสองปักก็แบบเยอะกว่าที่คิดทุกอย่างที่ขอไปก็ไม่ได้แล้วสามก็คือถ้าเรามาร้องไห้ตอนเนี้ยตอนนี้คือเที่ยงคืนแล้วก็อีกเท่าไหร่อ่ะ
อืม พรุ่งนี้จะบิน
เออไม่แบบไม่ถึง24ชั่วโมงจะบินแล้วอ่ะคือมันทำอะไรไม่ทันแล้วก็เลยตอนนั้นก็เลยบอกไปว่า เออก็ไม่ต้องแบบทำอะไรก็คือแล้วแต่ที่พี่แบบคิดไปเลยเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วนะตอนนั้น
แต่ทุกครั้งที่เรามาพูดทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะเหมือนแบบ มีการแบบ take action บางอย่างโพสต์หรือว่าแบบอาจจะแบบอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ
ก็มีเห็นบ้างเพราะว่า FC เขาส่งมาแต่หนูอาจจะไม่เห็น
ด้วยตัวเอง
ทุกข้อความทั้งหมดค่ะ
เวลาเขาพูดว่าแบบมีอันนั้นมีเหมือนเขาก็จะยืนยันเขาก็มีหลักฐานนู่นนี่นั่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะเหมือนเขาก็บอกว่าจริงๆเราชุดเองอ่ะคือฟ้าใสก็ได้มีการเหมือนลองก่อนอยู่แล้วก่อนที่จะนี่
อ๋อ หนูลองแค่ครั้งเดียวนะคะ
อืม
หนูลองแค่ครั้งเดียวแล้วตอนนั้นทุกคนก็จะเห็นภาพออกมาไม่มีปักไม่มีปัก มันไม่ได้แบบขนาดนั้นแล้วทุกคนยังบอกเลยว่าชุดตอนนั้นสวย
อืม
ซึ่งหนูยอมรับว่าชุดตอนนั้นอะหนูโอเค
อ๋อ
แต่พอมันมีการเพิ่มแล้วพออย่างที่แบบว่าลองไปแล้วแล้วหนูบอกว่าเออตรงนี้สูงไปนะเขาบอกว่าเออไม่ต้องห่วงคือทุกอย่างที่คอมเมนต์ไปอ่ะเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงอันนี้ชุดยังไม่เสร็จ
อืม
หนูก็เลยอ่ะโอเคก็สบายใจมาเห็นอีกทีก็คือคืนก่อนบินแล้ว แล้วพอเห็นแบบนั้นมันช็อกเสีย <laughs> เพราะว่าเราคาดหวังไว้แล้วมันไม่ได้อย่างที่ขอไปค่ะ
อืมจากความเครียดที่แบบว่าเราพอเราเห็นชุดนี้มันเลยเป็นผลพวงที่แบบว่าทำให้เราไม่เข้าแบบไปคว้ามงจนมันแบบว่าตาม ที่แบบแฟนนางงามเออไม่ได้ไปสู่จักรวาลตามตั้ง
ไม่ไปสู่จักรวาลตามที่เราตั้งต้องมันมีส่วนมาถ้าพี่ถามแบบอย่างนี้เลยอะ
อืม
เอาพูดตรงๆนางงามเขาก็ต้องเลือกจาก first impression อยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดสมมุติใน5คนอ่ะเขาตอบคำถามดี4คนแล้วเขาสามารถเลือกได้แค่3คนอ่ะเขาจะเลือกคนที่สวยสุดไหม หรือว่าเขาจะเลือกคนที่แบบว่าเออวันนี้คุณอาจจะขี้เหร่หน่อยแต่ว่าคุณก็ตอบดีกลางๆเก็บตัวคะแนนก็ดีเลิศณตอนนั้นเขาก็ต้องเลือกคนที่สวยสุดสิคะบนเวทีจริงไหมคะ
อืมอืม
ดังนั้นสำหรับหนูว่าหนูเชื่อว่ามันมีผลอยู่แล้ว
อืมแล้วฟ้าใสรู้สึกว่าดราม่ามันก็จะตามหลอนเรามา4-5 ปีหลังโควิดหมดก็ดราม่าก็ยังอยู่กับเรา
เออ
เออเราปวดตั้งแต่ยังไม่เป็นโควิด
เรามีวิธีจัดการมันยังไงหรือเรามองมันยังไงบ้างพอเราพูดปุ๊บมันก็จะย้อนกลับไปเมื่อวันนั้น
เออ
คือสำหรับหนูอะหนูไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเหมือนตอนนี้หนู strong ขึ้นแล้วเพราะว่าพอย้อนกลับไปในอดีตอะหนูมองว่าแล้วทำไมตอนนั้นเราเงียบ
อืมอืมอืม
กลายเป็นว่าพอเราเงียบอะสิ่งที่คนอื่นพูดออกไปอะเขาจะมองว่ามันเป็นเรื่องจริงนี่เพราะเธอไม่ได้ออกมาพูดแล้วหนูก็เลยตัดสินใจว่าหนูจะไม่ให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับเราอีกเราจะไม่เป็นโรคซึมเศร้าอีกเราจะไม่นิ่งเงียบอีกถ้ามันไม่ใช่ความจริง
อืม
ดังนั้นนะตอนนี้เวลาที่หนูออกมาพูดอะหนูมองว่าทุกอย่างที่หนูออกมาพูดอะมันเป็นเรื่องจริงและหนูมีหลักฐานทุกอย่างก็คือสามารถโต้แย้งได้แต่ว่ามีหลักฐานทุกอย่างบางทีหนูยังเห็นเลยว่าแบบ ไม่อยากพูดชื่อนะคะ แต่ก็เห็นอยู่ว่ามีการแบบเฮ้ยไหนทำไมไม่เล่าให้หมดล่ะว่าเกิดอะไรขึ้น หนูก็เลยแบบหนูจำได้ว่ามันมีข้อความที่หนูแบบโอเค มันมีเรื่องนี้ใช่ไหมที่คุณบอกว่าฉันทำผิด หนูก็แบบชี้แจงไปเลย แล้วหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนเรื่อง หนูก็เลยบอกว่าแสดงว่าสิ่งที่หนูชี้แจงมันคือเรื่องจริงใช่ไหมคะ คุณก็เลยเปลี่ยนเรื่องก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะชี้แจงในเรื่องใหม่ที่คุณยกประเด็นมาก็ได้
อืม
แล้วก็ชี้แจงอีก
อืม
แล้วเขาก็แบบเปลี่ยนเรื่องอีก หนูก็เลยแบบโอเคพอแล้ว
อืม
แบบขออโหสิด้วยนะคะ หนูไม่รู้ว่าหนูพูดอะไรแล้วทำให้คุณเสียใจ หรือว่าในอดีตเคยแบบพูดอะไรแล้วคุณแบบไม่ชอบหนูก็ขอโทษและขออโหสิด้วยค่ะ แล้วก็จบ หนูก็แบบหนูแค่รู้สึกว่า อ๋อหนูเพิ่งมารู้ทีหลังด้วยว่าเขาเป็นมะเร็งก็เลยแบบอาจ
อ่ะ
จะแบบกระทบนิดนึงก็เลยหนูก็แบบโอเคสำหรับหนูอะเวลาที่หนูพูดคำว่าอโหสิคืออโหสิแล้วก็จบจริงๆค่ะ
รุนแรง
move on
อื ม
ฟ้าใสรู้สึกยังไงบ้างกับคำพูดล่าสุดที่บอกว่าแบ่งแสงกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
แบ่งแสงกันไป
แบ่งแสงกันไปจากเหตุการณ์ที่แบบว่ามันเป็นไวรัลในเรื่องของคลิปที่เราไปออกรายการอย่างเงี้ยค่ะ
ใครพูดว่าแบ่งแสงนะคะ
คือหลายหลายคนเขามองว่าเราอ่ะเหมือนมาเกาะกระแสหาแสงแล้วพอวันหนึ่งที่ได้แบบว่าไปสัมภาษณ์แม่ปุ้ยเนาะแม่ปุ้ยบอกว่าไม่เป็นไรก็เหมือนแบ่งแสงกันไปส่วนตัวเรารู้สึกยังไงกับคำพูด
ก็ อ๋อ
คำนี้
นี้บ้าง
อ๋อ หนูไม่เคยเกาะแสงใครนะคะ จริงๆ ตอนนั้นน่ะหนูไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นไวรัลด้วยซ้ำคือหนูก็พูดแบบพูดคุยกับผู้คนใน live ไปแบบปกติ แล้วกลายเป็นว่ามันเป็นไวรัลพอเป็นไวรัลอ่ะ หนูก็ได้รับเชิญไปรายการของพี่หนูแหม่ม แล้วตอนนั้นอ่ะหนูยังถามพี่เอสอยู่เลยว่าเออแบบรายการไม่ได้เกี่ยวกับนางงามใช่ไหม เพราะหนูไม่อยากแบบ
อะไรแล้ว
เหมือนเขาจะมองว่าหนูไม่จบอ่ะ หนูก็เลยแบบว่าหนูไม่อยากสานต่อเขาบอกอ๋อไม่หรอกมันก็เกี่ยวกับชีวิตประจำวันแบบว่า แรงบันดาลใจอะไรแบบเนี้ยพอไปถึงแต่งหน้านี่แหละค่ะแบบชั่วโมงนึงก่อนอ่ะเขาบอกว่าอ๋อเกี่ยวกับนางงามนะคะมีอยู่ประมาณ 30 ข้ออ่ะแล้วหนูก็เลยแบบโหก็แล้วแต่พี่หนูแหม่มเลยว่าเขาจะถามอะไรใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นก็คือแบบอ่ะอย่างที่เห็นว่าพอถามไปปุ๊บคืออย่างที่หนูบอกอะสิ่งที่หนูพูด ถ้ามันมาจากแบบความจริงอะหนูจะสามารถพูดได้โดยที่พี่จะเห็นเลยว่าหนูเป็นคนที่พูดแล้ว มันตาไม่ลอกแลกอะคนที่พูดแล้วโกหกอะเขาจะพูดไม่เหมือนกันทุกครั้ง เขาจะพูดแล้วแบบติดติดขัดขัดอะ แต่จากที่พี่ๆรู้จักหนูในวงการนางงาม ตั้งแต่ปี 2013 ก็น่าจะรู้ว่าหนูก็เป็นคนที่ ตรงๆอะค่ะ บางทีอาจจะผิดตรงที่ว่าหนูไม่ได้คำนึงถึงคนที่ฟังอยู่ อันเนี้ยยอมรับเพราะว่าด้วยความเป็นฝรั่งก็จะตรงๆใช่
การใช้คำ อืม
แต่ว่าสำหรับหนูคือสัญญาได้เลยว่าแบบ <laughs> what you see is what you get.
เออมันหมด passion ความเป็นนางงามไหมฟ้าใสเพราะว่าดราม่ามาตลอดเนาะยิ่งยุคนี้คือดราม่าหนักมากนางงาม
หรือกระทรวงเวทีเลย ไม่ใช่
หนูว่าไม่หมด passion การเป็นนางงาม หนูยังสอนเป็น academy ของหนู สถาบัน train นางงามอยู่ค่ะจริงๆ
อ่า อ่าฮะ
หนูแอบสงสารน้องๆ เหมือนกัน หนูก็เลยแบบว่าสิ่งที่หนูเคยเจอมา หนูรู้ว่าน้องๆ จะมีความเครียด ความกดดัน ไม่มั่นใจในตัวเองแบบเขาจะเจอเยอะ หนูก็เลยต้องแบบว่าถ่ายทอดให้กำลังใจอะค่ะว่า you ต้องเห็นจุดเด่นในของตัวเอง you ต้องมั่นใจในตัวเอง คือบางคนอาจจะมองว่าไม่สวย ไม่เป็นไร หนูก็เคยมองตัวเองว่าไม่สวย
อืม
คิดสิว่าฉันเก๋ ไม่มีใครเหมือนฉัน คือจริงๆอะพลังของหนูคือฉันเก๋ หนูไม่รู้ทำไมอะมันแบบมันฮึบมา บางคนเขาจะมีคำพูดแบบเขาเรียกว่าอะไร keyword อะที่มันแบบ touch เขา แล้วหนูก็อยากจะหา keyword นั้นให้กับน้อง
เราก็เลยซื้อเวทีมาเป็นลิขสิทธิ์เราเองเลย
อันนั้นคือ PS นะคะ
เยอะอีกแล้วเหรอ
<laughs>
เยอะซื้อเยอะจังเลยอ่ะ
เป็นผู้ช่วย เป็นผู้ช่วย
อันนี้เราไปมาเป็นผู้ช่วย
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่ะ
เคลียร์ชัดเวอร์
ะ
ตอบชัดขึ้นไปเดิมอีก
แต่เตรียมตัวแต่ว่าระวังเดี๋ยวมีดราม่ามาอีก
สายท่านที่เข้านี้นะ หนึ่งสอง